ช่วงนี้ไปดูเหตุระทึกกลางดึกเมื่อคืนสักนิดหนึ่งนะฮะบริเวณชายแดนจังหวัดตราดนะครับก็คือแนวชายแดนชำรากอำเภอเมืองแถวเทือกเขาบรรทัดคือมีรายงานว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้ยินเสียงนะครับ การยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับ
รัวๆนะฮะเขาก็หวาดผวากันว่าเกิดอะไรขึ้นนะลองไปดูนะครับ
ก็ได้ยินนะ เป็นชุดๆช่วงประมาณ ห้าทุ่ม ประมาณนั้นนะมาจากฝั่งในนะ
ก็คือฝั่งกัมพูชาไหมตรงนั้น
ฝั่งกัมพูชา
แล้วตอนนั้นทำอะไรอยู่พี่
ก็นอนอยู่
เราตกใจหรืออะไรไหม
แต่ ก็ถามตกใจไหมก็ไม่ตกใจอะไรนะ เพราะว่ามันเคยได้ยินบ่อย นะเมื่อนานมามันก็มีปืนหล่นอะไรแถวๆแนวนี้
นี่ฮะคุณบุญช่วยนะครับชาวบ้านที่อยู่ห่างจากชายแดนแค่5 กิโลเมตรเล่าว่าประมาณสัก5 ทุ่มฮะเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนเลยนะครับทำให้ตัวเองต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เอาล่ะตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าตกใจมากแต่ก็กังวลถึงสถานการณ์ที่มันจะบานปลายหรือไม่แล้วก็กลัวว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นจริงเนี่ยตัวเองก็ไม่อยากไปไหนหรอกเพราะว่านี่ก็คือบ้านของตัวเองนะครับแต่จะให้ครอบครัวอาจจะเข้าไปอยู่ในตัวเมืองแทนเพื่อความปลอดภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้กำลังใจทหารไทยขอให้เตรียมพร้อมรับมือทีนี้จากเหตุการณ์นี้นะครับล่าสุดทางนาวาเอกพริษฐ์วงศ์เพ็ญศรีเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับก็บอกถึงประเด็นที่ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนหลายนัดนะครับเมื่อคืนนี้ที่เขาบรรทัดชายแดนไทยกัมพูชาเวลาตั้งแต่ช่วง5 ทุ่มจนถึงตี 2บอกว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าจริงครับสาเหตุเนี่ยมาจากว่ามีโดรนบินสำรวจหลายลำคือไม่รู้หรอกว่าเป็นโดรนของฝ่ายไหนซึ่งฝั่งที่ยิงโดรนนั้นเป็นฝั่งกัมพูชาแล้วก็มีการยิงปืนต่อเนื่องแล้วเป็นการยิงปืนมาจากฝั่งกัมพูชานะฮะแต่ไม่รู้หน่วยไหนนะแต่มาจากฝั่งกัมพูชาแน่นอนซึ่งท่านก็ขอความร่วมมือนะครับว่าสื่อมวลชนเนี่ยอย่าไปถ่ายมุมบริเวณชายแดนที่เกี่ยวความมั่นคงเพื่อความปลอดภัยด้วย ส่วนการเคลื่อนย้ายอาวุธและกำลังพลนั้นท่านยืนยันว่ามีการเคลื่อนย้ายอาวุธ เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราเตรียมความพร้อมและซักซ้อมตามปกติ และตามที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้เห็นก็เป็นไปตามนั้น สาเหตุก็คือว่าเตรียมความพร้อมในหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเอาไว้หากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นที่ชายแดนแนวหลังจะได้พร้อมทันทีช่วยทหารแนวหน้าอีกทีนะครับก็ขอให้ประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกซึ่งท่านก็ยังฝากไปยังสื่อนะครับเพื่อแจ้งต่อไปยังพี่น้องประชาชนชาวตราดว่าขอความร่วมมืออีกครั้งงดถ่ายภาพเรื่องการเคลื่อนย้ายอาวุธและกำลังพลประจำตามตำแหน่งต่างๆลงโซเชียลมีเดียเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้หลุดไปถึงฝ่ายตรงข้าม
อืม
เขาจะรู้พิกัดนะครับว่ากำลังพลของเราอยู่ตรงไหนอย่างไรนะฮะก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยไว้วางใจทหารแล้วก็พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ
ทางนี้ครับจริงๆวันนี้มันมีเรื่องร้อนนะครับเพราะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็ประกาศว่านะพร้อมเก็บของแล้วแล้ววันนี้จะเดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทยวันสุดท้าย
อ๋อ ครับ
ก็คือพูดง่ายๆประกาศแยกตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแม้ว่าจะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการก็ตามนะครับแต่ว่าวันนี้ที่น่าสนใจพอมันเกิดเหตุการณ์คลิปหลุดแบบนี้ขึ้นเนี่ยนักข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทินว่ามีความคิดเห็นอย่างไรคุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ไม่อยากจะซ้ำเติมใครครับแต่ถ้านายกโทรศัพท์มาปรึกษาเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ ลองไปฟังคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับให้สัมภาษณ์กรณีที่มีคลิปหลุดออกมาระหว่างเสียง นางสาวแพทองธารชินวัตรแล้วก็สมเด็จฮุนเซนบอกว่ายังไม่ได้ฟังรายละเอียดแค่อ่านจากข่าว พอถามว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยถึงขั้นต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการยุบสภาหรือเปล่า คุณอนุทินบอกว่าต้องไปถามนายกสิ พอถามว่าเรื่องนี้จะส่งผลกระทบระดับไหน บอกว่าตนไม่รู้ที่มาที่ไปพอถามว่ากรณีนี้จะทำให้รัฐบาลหมดความชอบธรรมหรือไม่ ก็บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาซ้ำเติมอะไรใครครับ พอถามว่าจะให้กำลังใจอะไรนายกหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าในฐานะสัมพันธ์ส่วนตัวตนให้กำลังใจนายกเสมอพอถามว่าแล้วกับคุณพ่อนายกล่ะ
อืม
คราวนี้คุณอนุทินยิ้มฮะ
อืม
ไม่ตอบคำถามอะไร
ต้องยุบสภาแสดงความรับผิดชอบไหมครับผม
ต้องไปถามนายกสิ
แต่แบบว่าเพราะว่าแบบมันต้อง
ถามท่านนายกถามท่านนายก
คิดว่ามันจะส่งผลระดับ
ผมไม่รู้ที่มาที่ไป
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่
ทำไมไม่ไปสัมภาษณ์ท่าน
ถือว่าหมดความชอบ ถือว่าหมดความชอบธรรมไหมครับรัฐบาลนี้การที่แบบมีคลิปนี้หลุดออกมาแล้วการที่ท่านนายกพูดอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะไป ซ้ำเติมอะไรใครนะ
จะส่งกำลังใจอะไรให้นายก
สำหรับ
ในสถานการณ์แบบนี้
ท่านนายกในฐานะที่เป็น ท่านนายเป็น ความสัมพันธ์ส่วนตัวผมให้กำลังใจท่านเสมอนะครับ
กับคุณพ่อท่านนายกรัฐมนตรีอะค่ะ
ก็ให้กำลังใจในฐานะความสัมพันธ์ส่วนตัวแต่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีอีกคนหนึ่งให้ความ
อืม
สนใจนะแล้วก็ให้กำลังใจนายกเหมือนกันนะ
ใครฮะ
แต่บางคนเรียกว่าเดอะแบกก็คืออาจารย์นิววีรพัฒน์ปริยวงศ์นะครับ
อ๋อ
ก็ได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับคลิปหลุดที่มันมีพาดพิงไปถึงแม่ทัพภาคที่ 2อาจารย์นิวเนี่ยโพสต์ว่า
ครับ
นายกต้องเกรงใจกองทัพ หรือกองทัพต้องเคารพนายก ถ้าหลักการถูกต้องคลิปนี้คงไม่เกิดมาตั้งแต่แรก
อืม
ปรากฏว่าผมเข้าไปดูโพสต์นี้นะครับ มีคนมากดไลค์เนี่ย นะพันกว่าไลค์ ก็มีหัวเราะบ้างหัวใจบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็มีหลากหลายความเห็น บ้างก็ว่าคำพูดในคลิปไม่สมควรหลุดจากผู้นำประเทศไม่ควรไว้ใจคนที่เรากำลังสนทนาด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะ
ก็ให้ดูความเห็นแต่ละฝ่ายจากเหตุการณ์คลิปเสียง
ครับ ครับ
ที่ปรากฏออกมาในวันนี้และมีช่วงหนึ่งนะที่นักข่าวไปตามถามคุณอนุทินนะวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์หลายช็อตนะคืออีกช็อตหนึ่งเนี่ยช็อตนี้ก็ถามว่าประเด็นคลิปเสียงที่ตอนนี้เขาเรียกร้องให้ยุบสภาแล้วนะหรือบางคนก็จะลงถนนแล้วไล่รัฐบาลแล้วคุณอนุทินว่ายังไงคุณอนุทินบอกประเด็นเรื่องที่เรียกร้องให้นายกประกาศยุบสภาเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของท่านคือถ้ามันเป็นทางออกว่าจะยุบก็ยุบแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือให้พี่น้องตัดสินใจนั่นแหละเมื่อถามว่าเอาแล้วคลิปนี้มันจะทำให้สถานการณ์ที่ตอนแรกคุยกันเรื่องปรับครม.มันจะเปลี่ยนไปไหมคุณอนุทินบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดแต่ยังไงตนกับท่านนายกยังมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะ ก็เป็นเพียงเวลาที่ท่านลำบากใจไม่ใช่เวลาที่จะไปซ้ำเติมนะส่วนฐานะความเป็นอาหนูล่ะท่านจะแนะนำอะไรท่านหรือไม่คุณอนุทินบอกก็ถ้าท่านถามมาก็จะขอให้กำลังใจครับ เมื่อถามว่าแล้วตอนนี้บรรดาสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เห็นยังไงกับกรณีคลิปเสียงที่หลุดออกมา คุณอนุทินบอกโอ๊ยวันนี้ยังไม่ได้คุยเลยเนี่ยตื่นมาทำงานแต่เช้าตั้งแต่ตี 5หลายคนก็บอกแค่ว่าหน้าตาร่วงโรยกันหมด เมื่อถามว่าแล้วคุณทักษิณจะต้องให้คำแนะนำนายกได้ดีหรือไม่คุณอนุทินก็บอกอันนั้นไปถามท่านเองเอาลองฟังจังหวะนี้ฮะ
เดี๋ยวก็ ค่อยๆแก้ไปปัญหาเนาะ
ยังไงแต่ว่า
ความเชื่อมั่นของประชาชนตอนนี้บอกว่าให้ยุบสภาบ้างจะลงถนนกัน
ตอนนี้
ก็
บ้าง
ห่วงไหมคะ
มันเป็นการตัดสินใจของท่านนายก
อืม
ถ้ามันเป็นทางออกจะยุบก็ยุบ
อืม
มันก็ถ้ามัน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้พี่น้องประชาชน ได้ตัดสินใจตอนนี้เรา มันเป็นเหตุการณ์ที่อย่างกรณีเรื่องคลิปที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามผมกับท่านนายกรัฐมนตรี ผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ผมเชื่อว่าตอนนี้ท่าน ก็คงเป็น เวลาที่ท่าน มีความลำบากใจอยู่ ก็ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องไปซ้ำเติมหรือว่าไป มีความรู้สึก อะไร นะครับ
แต่ในฐานะคนคุ้นเคยนี่มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะแนะนำอะไรไหมคะอาหนู
ก็ <laughs> ถ้าท่านถามมาก็ จะให้กำลังใจ
ทางคุณพ่อนายกจะให้คำแนะนำท่านนายกได้ดีบ้าง
เราก็ต้องไปถาม ท่าน
นี่ฮะคือพอถามว่าแล้วจุดยืนของภูมิใจไทยล่ะที่เห็นว่าเป็นพรรคที่ก็ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนเรื่องปกป้องอธิปไตยทิศทางของภูมิใจไทยหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อคุณอนุทินบอกอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ท่าทีพรรคก็ไม่ค่อย happy นักอย่างที่บอกไปแล้วว่าตอนนี้เอาล่ะเรายังเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วท่านนายกก็แถลงข่าวไปแล้วอะไรที่ทำได้ตนก็จะสามารถช่วยแบ่งเบาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้บอกตนนี้ก็มีพรรคพวกเป็นทหารหลายฝ่ายนะหากตรงไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์อะไรที่ทำได้ที่ไม่ต้องมีใครมาร้องขอตนไงก็ทำไปหมดแล้วในความเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยตนทำเรื่องนี้มาตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาตนกับรัฐมนตรีมหาดไทยกัมพูชาก็มีสัญญาสุภาพบุรุษซึ่งกันและกันว่าประชาชนของทั้งสองประเทศจะต้องมีความปลอดภัยเราก็พูดคุยกันอยู่ตลอดเพื่อให้เกิดความสบายใจ ส่วนวันนี้พอมีคลิปเสียงออกมาเนี่ยจะทำให้สถานการณ์ชายแดนเนี่ยมันบานปลายหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ถามอะไรไปมันก็ไม่ดีหมดเวลาเจอสถานการณ์อะไรที่มันปุบปับ ก็ต้องให้เวลาในการตั้งสติแก้ไขสถานการณ์บอกว่าอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นนะครับเพราะยิ่งเร่งแก้เดี๋ยวจะยิ่งเป็นปมตอนนี้เราก็จะต้องนิ่งๆสักพักหนึ่งทีนี้ก็เลยถามต่อว่าแล้วคลิปเสียงที่ออกมาเนี่ยได้หารือกับสสในพรรคบ้างหรือยังว่าเขาว่ายังไงนะครับโดยเฉพาะเรื่องประเด็นการถอนตัวในการร่วมรัฐบาล คุณอนุทินย้อนเลยบอกก็นี่ไงเก็บของแล้วเห็นไหม
อืม
นี่วันนี้สื่อมวลชนก็ไปดูเนี่ยเห็นว่าทยอยเก็บของจากกระทรวงมหาดไทยแล้วนะคุณอนุทินก็บอกว่านี่เก็บของแล้วยังจะมาถามอีกเหรอว่าถอนไม่ถอน ทำไมต้องไปซ้ำเติมอะไรขนาดนั้นก็ดูสิของก็มากองอยู่เนี่ยนี่ขนของลงมาหมดแล้วคือจะไม่อยู่แล้วว่าอย่างนั้น นักข่าวก็เลยถามย้ำท่านว่าท่านไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมเอางี้จริงใช่ไหมจะไปแน่ๆใช่ไหมถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเขายอมเปลี่ยนใจอ่ะเขายอมมาให้อยู่มหาดไทยต่อคุณอนุทินบอกโอ้ยมันเลยจุดนั้นมาแล้ว
อืม ครับ
ไม่เปลี่ยนใจแล้วว่าอย่างนั้น
น่าสนใจนะครับท่าทีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆจะว่าอย่างไรหรือนายกจะลาออกหรือนายกจะยุบสภาหรืออะไรหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ